สวัสดีครับวันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน 304 นะครับผม มาจากพนมสารคามนะครับ มุ่งหน้า แปดริ้วนะครับผมแปดริ้ว ข้างหน้านี้ก็จะเป็น สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับเพิ่ง สร้างเสร็จแล้วนะครับผมสร้างเสร็จแล้ว เป็นฝั่งละสองสะพานเลยนะครับ มีเลนนอกเลนในเลยนะครับผม เพิ่งจะเสร็จนะครับเพิ่งจะเปิดใช้แล้วนะเปิดใช้แล้ว เพิ่งจะเปิดใช้หมาดๆเลยนะครับ ใหญ่เลยครับ ฝั่งละ เลนใน3เลนนอก3เหมือนกันนะครับผม ไปกับ ฝั่งละ6ช่องจราจรนะครับ ยิ่งใหญ่เลยนะครับสวยงาม สะพานบารมีโสธรนะครับผมสะพานบารมีโสธร ลงมาก็จะเจอเก็บงานนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าระบบไฟนะครับผมยัง ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่ระบบไฟนะครับ เมื่อกี้เป็นรถเสีย เปิดใช้แล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยก ต่างระดับนะครับ ถ้าเราขึ้นขวาวน ไป มีนบุรีนะครับไปแปดริ้วไปมีนบุรีได้นะครับผม ถนนสุวินทวงศ์นะครับไปสุวินทวงศ์ ขวามือนะครับ วนขวานะครับไปเข้า แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับผม ถนนสุวินทวงศ์นะครับ เข้ากรุงเทพนะครับหนองจอกมีนบุรีครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็บางปะกงนะครับผม เลี้ยวซ้ายบางปะกง ก็จะไปขึ้นมอเตอร์เวย์เข้ากรุงเทพนะครับ มาถึงตอนนี้รถเยอะนะครับผมรถเยอะ เป็นรถอ๋ออุบัติเหตุนะครับมีอุบัติเหตุ ผมว่าอยู่โอ้ สุดยอดเลยนะครับหมุนเลยนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ ทางหลวงหมายเลข314นะครับ ตรงนี้เป็น314มาจากถนนบางนาตราด บางนาตราดไป แปดริ้วนะครับผม314เลี้ยวขวา ถ้ามาจากบางนา314เลี้ยวขวา เมื่อกี้เลี้ยวขวาจุดที่เรามานะครับผม34304นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนจะมาแล้วครับ